สบายดี ตอนนี้เราอยู่ มีสายน้ำถ้ำจางวังเวียงเนาะ มื้อนี้พากิ่งเหมยมาเลาะลิ้นเนาะ สบายดีแน่ ลูกสบายดีแน่ สบายดี ลูกได้หยัง ได้หยังหั้นน่ะ มักส้มหวา มักส้ม เหมยเห็นหยังแน่ เหมยเห็นหยังแน่ เว้าให้เพิ่นฟังแน่
ปาแค่
ปลาแน่ อีหยังอีก
เราจะเอามาแล้ว
เพิ่นดีใจแฮงที่พามาลิ้นเนาะ เกิดมาหาก็มาเทื่อเดียวนี่ว่าซั่น <laughs> มา มา เหมยมาทางนี้ มาเบิ่งป่าพี่ เหมยมาเบิ่งน้ำเนาะ อยู่บ้านเหมยบ่มีแม่นบ่ เหมยเห็นหยังแน่ มาเบิ่งน้ำไหม โอเค เหมยมาเบิ่งน้ำเด้อลูก โอเค เหมยมาเบิ่งน้ำเนาะ ไปเบิ่งน้ำอยู่หั่น เอ้า มีหยังนี่นะ มีหยังนี่ เหมยเอาหยังมาแน่ มีหยังหั่น เหมย นี่นะ นี่นะ น้ำนี่นะ ไปเบิ่ง ไป เหมยเห็นหยังแน่ มีงูใหญ่บ่ อยู่ในน้ำมีงูใหญ่บ่ มีงูใหญ่บ่ เห็นหยังแน่ เหมยเห็นหยังแน่
ไปใหญ่อะ
ไป เหมยเอื้อย เหมย เอามักรอดไปสู่เอื้อยกินได้ไปพู้น เอื้อย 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 เห็นบ่ ไปทักทายไปลูก ทักทาย จับมือแหน่เด้อ สบายดี เหมยต้องทักทายเอื้อยเด้อ สบายดี ปันมักรอดเอื้อยกินแหน่ แล่นนำก้นเลย แล่นนำก้นเอื้อยเลย ไวๆ จับมือเด้อ จับมือเอื้อยแหน่ จับมือน้องแหน่ จับมือน้องแหน่ ให้น้องจับมือแหน่ ให้น้องจับมือแหน่ โอเค เบิ่งแต่ โคตรโลกสวยเลย น้องกิ่งเหมย ไปแล่นน้ำก้นน้องไหม เร็ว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  เอ้ยบุรีน้ำลูกหว่ะ
ไว้ เรียนรู้ดู
ลูกเป็นอย่างเอ้ยคือบุรีนำ เหมยงามโพดแมนบอมเขาคือบุรีนำลูก ไปจับมือเอ้ยไป เอามากรอดปั่นเอ้ยกินแน่นี่ไป เร็วเร็ว เร็วเร็ว เอ้ยบุรีนำลูกหว่ะ
เอาแล้วไปกับน้องเลย
ความจูงกันที่เมือเนาะ เอา
เฮ้
เอาน้องบจูงเลย
ไปจับมือเอ้ยไป
จับมือเดียวจับ
จูงกันเมือ
เร็ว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 
มือน้องขึ้นไหม
เอาจูงกันเมือได้ไหม
ไปจับมือเอ้ยเด้อไปจับมือเด้อเอามากรอดสู่เอ้ยกินแน่
เอามือนะจับมือน้องเลยลูก
จับมือน้องนะลูก
โอเค จับมือแน่จับมือแน่
ถ่ายรูปเลยแม่
พาน้องขึ้นนะ
จับมือเอ้ยแน่
ไปขึ้น
โอเค
พวกคนตกใจเลย
เออ
เอาน้องสิไปพุ่นแล้วเอาน้องมือบอกไหม เอามือนำบอก แต่คอยแม่คอย
น้องกับเมื่อน้ำการทางเดียวกันหมดเลย
วันที่เราสิเข้าไปในนี่ดอก
โบ
เอา
ออกมาละ
มาแล้วอ่ะไปเถอะนะ
ปลาใหญ่
โอ้ไทยโกงงาน
เอาไปละ
หยุดก่อน หยุดก่อน
จ้าเดีย
นึกถึงอันวันดีปลูกเลย
พี่นามาถ่ายรูปเลยแม่
ที่ไหนให้กับจัด
หยุดก่อน เหมยเฮ็ดหยังหะนะ เหมยจุงเอื้อยหว่ะ ลูกฮักเอื้อยหว่ะ คนเนี่ย
ให้เพิ่นเราแก๊งเก่ง
เออ น้องเว้าเก่งๆ2 ปีหนึ่งฮู้เบิด
เอ๊ะงอเสื้ออีกสีส้มสี เด็กขั้นใดสี หัวนั่นมาสีนี่ก็มี
เบิ่งเนาะเบิ่งแต่เพิ่นจับมือเอื้อยบ่วางเลย มากเนาะกิ่งเหมยนี่
เล็บเบิด
โลกสวย
น้ำเป็นตาเย็นเนาะ
เย็นแล้ว มันไปนั่งอยู่
ป้า น้ำนี่เนาะโคตรงามเลยเบิ่งเนาะ เบิ่งน้ำ
มันแค่เราค่อยออกไป ไปมอง ไดโนเสาร์
คนโบราณส่งมาเราหลอกเรา
นี่เห็น
ปิ้นหน้ามาหาแม่เนี่ยดูคันได้ย่างไปแล้วก็ไปเรื่อยๆเนาะเหมยนี่
แล้วมันเห็น
เหมย
คนหลาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หลายคนติดมันที่คนมาอยู่ มาอยู่ ที่มันนอนแบบ
เอ้าเหมยอุ้ย
เอ้าโอ้ยไปแล้ว
เอาน้องขึ้นลูกเอาน้องขึ้น